สวัสดีครับ มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ หาดใหญ่ครับ ปกติหลาย ๆ ท่านจะมาสั่งของจองเครื่องหรือว่าส่งซ่อม จะเป็นเส้นทางนี้เป็นหลัก ซึ่งเส้นทางนี้ถ้ามาจากหาดใหญ่ใน จะผ่านเทสโก้โลตัสสองสาขาหาดใหญ่ใน หันหัวรถไปทางควนลัง เนื่องจากตอนนี้มีการปิดถนน ลูกค้าสามารถเบี่ยงซ้ายหน้าศูนย์อีซูซุ ซึ่งเส้นทางนี้ลูกค้าจะผ่านศูนย์โตโยต้า และเดินทางอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีครับ ก็จะพบร้าน มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตรงข้ามจะเป็นราชาเฟอร์นิเจอร์ แต่เส้นทางนี้วันงานรถน่าจะติดแน่นอนครับ แต่วันนี้แอดมินมีเส้นทางลับมานำเสนอครับ ซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางถนนตัดใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากท่าเคียน จากในเมือง หรือลูกค้าเส้นสนามบินก็มาได้นะครับ เพราะเส้นทางนี้สามารถทะลุสายเอเชียได้ครับ เส้นทางนี้แอดมินคาดว่ารถน่าจะไม่ติดครับ เพราะในวันงานเส้นทางนู้นรถติดแน่นอนครับ สำหรับลูกค้าที่มาจากท่าเคียน ลูกค้าต้องข้ามสะพานคลองรอหนึ่งนะครับ เส้นทางด้านขวามือเมื่อกี้สามารถทะลุเทสโก้โลตัสหาดใหญ่ในได้ครับ สำหรับลูกค้า มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ ตามแอดมินมาได้เลยครับ ข้างหน้าจะมีสามแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางสนามบินครับ เลี้ยวขวาทางควนลังครับ สำหรับลูกค้า มาสเตอร์ฮาร์ดแวร์ ยูเทิร์น หรือกลับรถด้านหน้าได้เลยนะครับ ครับ สำหรับใครที่กลับรถแล้วนะครับ จุดสังเกตจะเป็นบ้านอิฐแดงอยู่ด้านขวามือหลังนี้นะครับ และจะมีป้ายสีเหลืองทางด้านซ้ายมือครับ ลูกค้าสามารถเลี้ยวเข้าซอยนี้ได้เลยครับ ทางอาจจะขรุขระนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าถึงแน่นอนครับ ทางตรงก็ไปได้นะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่มากับรถยนต์ แอดมินแนะนำให้เลี้ยวขวา จะเจอซอยแรก แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตร ด้านซ้ายมือจะมีลานกว้างให้จอดรถครับ ตรงข้ามกับร้านมุงจากคาเฟ่ครับ สำหรับลูกค้าที่เดินทางมากับรถยนต์ สามารถเลี้ยวซ้ายจอดที่นี่ได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทางร้านมีบริการให้พนักงานส่งของถึงรถลูกค้าแน่นอนครับ เดินออกจากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จะเห็นร้านอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาหน้าร้านนะครับ ในเขตเทศบาลหาดใหญ่หรือละแวกใกล้เคียง สำหรับลูกค้าที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาท เรามีบริการส่งฟรีกันไปเลยครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ฟังแอดมินจนจบนะครับ สวัสดีครับ